ดีเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้คือ เดี๋ยวมันกินดินแล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นซอมบี้ยังเหรอ เราบ้าอะไรอ่ะวิ่งดิ ชูริวเคน เอ้ยไม่นะนี่ฉันมาช้าเกินไปเหรอวะเนี่ย แม่งเอ้ยไม่ได้ละต้องรีบไปตามหาที่อื่นต่อยังมีซอมบี้หลงเหลืออยู่อีก ไม่ได้แล้วมันต้องเจอท่าพิเศษก็ คาถาลับประจำตระกูล จับหักคอแม่งเรียบร้อยมันคอหักแล้ว โอเคทีนี้ก็ใช้ skill ลับที่ใช้ได้วันละครั้งเท่านั้นโอมลบล้าง โอเคมันหายไปแล้ว เฮ้ยเจ้าหน้าที่มะพร้าวไงมอส เป็นไงล่ะกำจัดซอมบี้ได้กี่ตัวละ คือมีข่าวใหญ่จะมาบอกเมื่อกี้เจอซอมบี้ตัวโคตรใหญ่อะรออะไรอะไปกันดิ มันร้องบ้าอะไรมันวันนั้นน่ะ เจ้าหน้าที่มะพร้าวผมขอใช้วิธีนี้เลยได้ไหมเอาเลย ซีโดนีรา โอเคมันตายแล้ว ใช่ ไปที่อื่นกันต่อเลยดีไหมเจ้าหน้าที่มะพร้าว ไปกัน แถวนี้มีซากศพซอมบี้เต็มเลยเจ้าหน้าที่มะพร้าว จริงๆก็แปลว่าน่าจะมีคนมาก่อนเรานะเนี่ย
ก็กูนี่ไงกระสุนลูกซอง
โอ้โห <coughs> ปัญหาคือกูโดนไปด้วยเนี่ย
แกพร้อมไปสวรรค์ลูกยังกระสุนบาซูก้า
พอ เฮ้ยทำไมมันเนี่ยทำไมถึงอยู่ดีๆทุกอย่างก็หยุดนิ่งไปหมดรออะไรอะจังหวะนี้วิ่งดิตากูไปด้วย
อย่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยดีนะ เกือบโดนเองซะแล้ว เฮ้ยซอมบี้ตรงนั้นยังไม่ตายเหรอกระสุนลูกโม่ ตามพวกมันไปดีกว่า
โปรดติดตามตอนต่อไป
ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ใหม่ จะมาทุกๆวันจันทร์นะครับ ซีรีส์นี้ก็คือซีรีส์ซอมบี้พญามารนะครับ